บกับแพนอีกครั้งในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูรายชื่อของทีมชาติแคนาดาที่จะไปแข่งขันรายการ วี เอ็น แอล ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่ประเทศอิตาลีกันนะคะ ไม่เสียเวลานะคะ เรามาดูกันที่ตำแหน่งแรกนะคะ ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งเซตเตอร์ คนแรกก็คือเบอร์รี่คิงนะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม น้ำหนัก เจ็ดสิบ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ คนที่สอง ชื่อคิมโรบิเทลนะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า น้ำหนัก ห้าสิบเก้า อายุ สามสิบ ปีค่ะ คนที่สามคือ แดเนียล สมิธ นะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อายุ หกสิบแปด เอ้ย น้ำหนัก หกสิบแปด อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งบีหลังนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง คน คนแรกก็คือ เคียร่า แวนลิก นะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด น้ำหนัก แปดสิบห้า อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ คนที่สองคือ ไชน่า โจเซฟ นะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ตำแหน่งหัวเสามีด้วยกันทั้งหมด ห้า คนนะคะ คนแรกก็คือ อเล็กซา เกรย์ นะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนที่สองก็คือ พาร์เคอร์ ออสติน นะคะ คนนี้หาข้อมูลไม่เจอเลยค่ะ แต่ว่าเจอรูปเขานะคะ สวยมากๆด้วย คนที่สามก็คือ ฮิลลารี ฮาวนะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ คนที่สี่คือ แคโรลีนา ลิวิงสตัน นะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด อายุ ยี่สิบห้า ปี คนที่ห้าคือ แอนเดรีย มิโทรวิก นะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด น้ำหนัก เจ็ดสิบ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ตำแหน่งต่อมาคือตำแหน่งบอลเร็วมีด้วยกันทั้งหมด ห้า คนเช่นกัน คนแรกก็คือ เจนนิเฟอร์ ครอส สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ น้ำหนัก แปดสิบหก อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ คนที่สองคือ เอมิเลีย แมคลิโอ นะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า น้ำหนัก แปดสิบสอง อายุ ยี่สิบหก ปี คนที่สามก็คือ อลิเซีย โอกอมส์ นะคะ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ น้ำหนัก แปดสิบสอง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ คนที่สี่คือ เลนเน่ แวน บัสกริต นะคะ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ คนสุดท้ายนะคะก็คือ แจสมิน ไวท์ นะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งลิเบโร่นะคะ คนแรกก็คือ แคสซี่ บูจาน นะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด อายุ ยี่สิบห้า ปี คนที่สองก็คือ เคนเนดี สเนป นะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบสี่ น้ำหนัก ห้าสิบเก้า นะคะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับทีมชาติแคนาดาที่เขาจะไปเก็บตัวที่ประเทศอิตาลีเลย แล้วก็จะฝึกซ้อมที่ประเทศอิตาลีเลยนะคะสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยก็จะลงสนามพบกับทีมชาติแคนาดาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สองทุ่มนะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。